สบายดี้อสวัสดีด้พอพ่อแม่พี่น้องบ่สกุสุคนนะว่าว่าจะเป็นฟังลาฟังไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะกายินีต้อนรับเขาสู่ซ่องบุญมชสแนลอีกแล้วนะพี่น้องเนาะบรรยากาศต่อนยามแรงเนะพี่น้องเนาะเสาบนมีกะลงมาลูกก้าไววเนาะไววหลังหน้ามืออื่นนะพี่น้องได้กาประมาณนี้เนาะได้กาหน่อยหนึ่งนะพี่น้องว่าว่าเขาก็ลงมาเนาะ

นี่เราพี่น้องเนะาะเจ้าหนี้กะลูกกาหลายๆยกะบชิมัดเนาะพี่น้องเนาะทำเลยลูกกากับลานเนาะยามเมัเงแดงอากาศเย็นเนาะพี่น้อง นะ้อพี่น้องเนาะคำแล้วมัดกากนาะพี่น้องเนาะลงมาตอนคำนาะพี่น้องเนาะคำเมื่อด้วยหนะ้ากากกับใบลายไปเนาะสานี้ก็ชนะิได้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้กันตะเว้นกับโบหินได้เนาะหางนะูเนาะพี่น้องเนาะหางูกลัวน,นี่เดี๋ยวนะพี่น้องก็ชิได้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะสานี้ก็ชนะิได้เจ้นะาค,ค,คิดลงเพียงซสานี้เด้อพี่น้องเลย ต่อไปก็ฝากให้พี่น้องกไดไลค์กดแชร์นะกดติดตามพอเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กับชิจูคลิปไว้บชะนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ก็สิดีกล่วาวคำว่าสบายดีสบายดี